เวลาอาหารเย็นแล้วคลิปก็ต้องถ่าย แต่ก็คิดไม่ออกว่าจะถ่ายคลิปอะไร ถ้าหิวก็คิดงานไม่ออก แต่ถ้าคิดงานก็จะไม่มีคลิปลงในวันนี้ซึ่งก็คือพรุ่งนี้ตอนนี้ก็คือวันพฤหัสซึ่งคลิปของเราก็ทำแบบวันต่อวันนะ <laughs> สวัสดีครับผมซอมบี้sensei ครับหลายคนก็คงจะรู้ว่าผมเป็นหนึ่งคนที่เป็นเขาเรียกว่าราเมง lover นะครับล่าสุดที่ผมไปกินราเมงมิชลินกับสาวๆไอดอลที่น่ารักทั้ง3คือราเมงเนี่ยมันก็เป็นอาหารที่มันน่าค้นหาแล้วก็น่าดึงดูดมากๆเลยมันคือการผสมผสานวัฒนธรรมของแบบเอเชียตะวันออกทั้งหมด ราเมงของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีแบบจุดเด่นต่างกันนะครับอย่างบางทีก็จะรู้สึกว่าราเมงไต้หวันราเมงจีนราเมงญี่ปุ่นจุดเด่นที่ต่างกันมีวัตถุดิบต่างกันนั่นแหละทุกคนก็น่าจะรู้จักราเมงแล้ววันนี้ผมก็สั่งราเมงมากินนะครับซึ่งสปอนเซอร์ไม่มีนะครับทีนี้เราก็เคยมีซีรีส์ที่เป็นซีรีส์หม้อหุงข้าวใช่ไหมซึ่งหม้อหุงข้าวเราเปิดซีรีส์ด้วยการที่เราเป็นหม้อหุงข้าวหุงชีสที่รสชาติอร่อยมากๆคน direct มาถามหาชีสด้วยว่าซื้อที่ไหนก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนไปทำตามครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ทุกคนจะต้องจดจำและทำตามอีกครั้งราเมงเนี่ยก็เป็นอาหารที่อร่อยมีวัฒนธรรมของความเป็นญี่ปุ่นความจีนความเกาหลีความฮ่องกงความไต้หวันความทุกอย่างของเอเชียตะวันออกเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยที่ราเมงเนี่ยจริงๆมันก็อร่อยแหละก็บางทีก็รู้สึกว่าไม่อิ่มใช่ไหมครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาวัฒนธรรมของการกินราเมงมาใส่ในข้าวซีรีส์หม้อหุงข้าวเราจะเป็นยังไงเราจะเอาข้าวมาหุงราเมงกันไปกันเลยการทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องมีชุดที่มันเหมาะสมกับการทำอาหารใช่ไหม เฮ้ย <laughs> ชุดอะไรวะนี่แม่หามาอะไรก็เดี๋ยวเราจะไปหุงข้าวกันเลย Let's go อันนี้ก็คือหม้อหุงข้าวที่เราใช้กันประจำซึ่งไม่ย้ายขึ้นไปนะเพราะว่าขี้เกียจมากเลยตอนนี้เราก็เอาข้าวไปล้างน้ำมาเรียบร้อยครับเราก็จะมาใส่ราเมงของเรากันทงคตสึนะครับทงคตสึซุปกระดูกหมูเส้นอันนี้เป็นเส้นมันแยก layer กันนะกูอยากกินอ่ะไม่อยากหุงข้าวแล้วอ่ะเฮ้ยหอมมากเลยหอมจัดๆไปเลยน้ำทงคตสึของฉัน เนื้อ เฮ้ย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 เอาจริงป่ะยังไงมันก็ต้องอร่อยอ่ะเพราะว่าราเมงมันอร่อยข้าวกินกับอะไรก็อร่อยอยู่แล้วขาดไม่ได้ก็คือเส้นเราจะใส่เส้นไปด้วยดีไหมเส้นถ้าหุงเอาไปหุงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นป่ะไม่รู้นะลองดูแล้วกัน <laughs> หน้าตาแปลกๆว่ะอดใจไม่ไหวว่ะกินได้ป่ะ <laughs> อร่อยเราต้องไม่เสียดายกับสิ่งที่เรารักครับเพราะว่าเราทำให้สิ่งที่เรารักเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหมูชาชู ใส่จัดหน้าไป และนี่ก็คือข้าวหุงราเมงที่กำลังจะถูกเข้าไปในหม้อนะเฮ้ยหน้าตามันก็ดูดีอยู่นะอีกซ่า เปิดยังไงอ่ะ นั่นแหละเยี่ยมไปเจอกันอีก20นาทีเอาละครับตอนนี้ได้แล้วกับเมนูไม่รู้หน้าตามันจะเป็นยังไงตอนนี้กลิ่นมันหอมมากเลย ไม่กล้าเปิดว่ะ Show time หม้อหุงข้าวมันพังตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเดี๋ยวอ๋อ มันน่ากินมากเลยทุกคนแบบเพื่อความเสมอภาคของหมูชาชูเราจะคลุกให้มันเข้ากันก่อน <laughs> เฮ้ยคือข้อเสียตอนนี้ก็คือว่าไฟมันมืดแล้ว <laughs> รอข้าวผมใช้ข้าวไทยอ่ะข้าวไทยมันจะไม่มีความเหนียวเท่าข้าวญี่ปุ่นออกแนวร่วนๆนิดนึงเฮ้ยมันหน้าตาน่ากินใช้ได้เลยอ่ะเส้นราเมงเหมือนมันเละไปแล้วเพราะมันร้อนเกินไปมันเลยไปผสมกับข้าวพอเอามาคลุกมันก็แบบกลายเป็นเหมือนเนื้อเดียวนี่เหมือนกินข้าวผัดราเมงอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันหอมมากกลิ่นมันยังคงเป็นทงคตสึอยู่อิตาดากิมัส เฮ้ยร้านราเมงหลายๆร้านบางร้านก็จะมีข้าวผัดข้าวหมูชาชูใช่ไหมมันเหมือนเอาข้าวผัดมาผสมกับราเมงแล้วก็ผสมกับหมูชาชูอ่ะคือเหมือนแบบเอาเมนูข้าวในร้านราเมงมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวให้กลายเป็นข้าวหุงราเมงเฮ้ยมันสุดยอดมากเลยอ่ะคือตอนนี้มันไม่มีซุปแล้วมันซึมเข้าไปในข้าวหมดเลยแล้วรสชาติมันก็เหมือนว่าเรากินซุปทงคตสึที่อยู่ในเม็ดข้าวตัวเส้นราเมงก็เป็น texture เสริมขึ้นมาที่ทำให้ตัวข้าวเนี่ยนุ่มขึ้นเหมือนกินราเมงแห้งอ่ะทุกคน ผมไม่ คำสุดท้าย มันอร่อยจริงๆนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรให้ทุกคนเชื่อว่ามันอร่อยมันอร่อยจริงๆไอการที่เอาข้าวไปหุงราเมงเนี่ยมันเป็นมิติใหม่แห่งวงการราเมงกับวงการอาหารญี่ปุ่นเลยนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะมันอร่อยจริงๆนะไปลองดูกันได้จบเถอะ ดูอะไรกันวะ